สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง
KAIJIAW FILM
KAIJIAW FILM นะครับผมวันนี้นะครับเราได้รับ challenge จากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับอีกแล้วนะครับก็คือให้ไปซื้อขนมแคร์แบร์ที่เซเว่นนะครับผม
อ้าว
แต่ว่าวันนี้น้องเฌอเบ็ทก็เหมือนเดิมครับเขายังไม่หายป่วยก็เลยอดมานะครับพี่ออมเล็ตก็เลยอาสานะครับว่าจะไปซื้อให้แทนใช่ไหมแล้วออมเล็ตจะเอาเงินน้องไปแอบกินขนมหรือเปล่าวันนี้
ไม่ใช่เงินพ่อเอว
อ๋อเงินพ่อเอ็มใช่ไหมโอ
กับเงินอาโอ
กับเงินอาโอนะครับผมแล้ววันนี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
พิงติด
เพิ่งตื่นเหรออันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เลย
ไม่รู้นะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไร
เอฟ ซี คนไหนที่อยากให้ออมเล็ตซื้ออะไรคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ
อ่านะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับแล้วเดี๋ยว อา โอ จะทยอยนะครับผม ทำคลิปรีวิว ของที่ เอฟ ซี ต้องการนะครับผมให้ทุกคนเลยนะครับผมแล้วตอนนี้ อา โอ ขอตัวพาออมเล็ตไปเซเว่นก่อนนะครับ และแล้วเราก็มาถึงเซเว่นแล้วนะครับออมเล็ตดีใจไหมออมเล็ตบอกร้อนนะครับหิวน้ำคอแห้งครับผมโอเคปะเราไปหาแคร์แบร์กันดีกว่าให้ เอฟ ซี แล้วก็เดี๋ยว อา โอ ซื้อน้ำให้ออมเล็ตกินหนึ่งอย่างนะโอเคไหม เฮ้ยเราเจอใครอะ
เจ้าถิ่น
หมองไหลหนุดไม่เคยเห็นมาเหรอ มีหรือเปล่า
ว่าแล้ว
เอ้า
ก็ว่าแล้ว
แคร์แบร์เหลือแต่แบบเดิมอ่ะเพื่อนๆสงสัยเราต้องเปลี่ยนเซเว่นแล้วมั้งเนี่ย
เหมือนเดิม แล้วก็แล้วก็แล้วก็เห็นเห็นมัสเมโล่เหมือนเดิมอ่ะ
เป็นมาร์ชเมลโล่ใช่ไหม โอ้ออมเล็ตเกือบทำหล่นนะออมเล็ต โอ้ยแต่เซเว่นนี้แคร์แบร์หมดแล้วทำไงดีอะ
ไม่รู้
เดี๋ยวงั้นเราเอาไว้ไปถ่ายเซเว่นอื่นโอเคไหมแล้ววันนี้เราเปลี่ยนภารกิจเปลี่ยนจากแคร์แบร์เอาเป็นอย่างอื่นดีกว่าที่มันมีแถมของของที่เป็นขนมแล้วแถมของ
นี่ไง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมันเหลือกล่องเดียวน้องเฌอเบ็ทก็ไม่ได้อะสิ
แล้วเลยช้าก่อน
หาสิมีอะไรที่แถมของไหม
อันนี้มีสองอัน
อันนี้มีสองอัน
สิบสองบาท
นี่รู้จักเหรอ
ออมเล็ตไม่เคยดูแต่ออมเล็ตแต่มันคือแบบเดียวกันสติกเกอร์เหมือนกัน
เออ แบบเดียวกันสติกเกอร์ใช่ไหมเฮ้ยเอาเลยอันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
กระจกวันนั้นใช่ไหม
ออมเล็ตเคยได้
เราได้ได้ครบกันยัง
ยังไม่ได้ครบออมเล็ตได้แค่สองอัน
ได้แค่สองอันใช่ไหมออมเล็ตมันเดี๋ยวนะ ออมเล็ตจะเอาอันนี้ไหม
ไม่เอา
เรามาหาแคร์แบร์ให้ เอฟ ซี อะสิ เอฟ ซี เขาจะเสียใจหรือเปล่าถ้าเราไม่เจอแคร์แบร์
เราเจอใครมาแห้งแล้ว
มีแคร์แบร์หรือเปล่า อ๋อมีแต่มัดเมลโล่เหรอไหนเหลือกี่อันอ่ะอุ้ยออมเล็ตสองอันพอดีเลย ไปเราซื้อมัดเมลโล่ก็ได้ นี่นะครับเพื่อนๆภารกิจสำเร็จครับแต่ว่ามันไม่มีของแถมนะครับเดี๋ยวยังไงไว้อะโอ ไปหาเซเว่นที่ว่ามันใหญ่ๆนะครับ เผื่อเขามีของอื่นๆนะครับที่มีของแถมขนมแคร์แบร์ให้นะครับนี่นะครับผมเราถือว่าได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ไงของแถม
นี่เอออันนี้อันนี้
ขายดี
อันนี้เพื่อนๆก็ เอฟ ซี ก็อยากให้ซื้อเหมือนกันนะเอาไหม
อันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้ยตอนนี้เอาเลทเริ่มตาลุกวาวแล้วครับแต่ว่าโอไม่มีเงินครับว่าวันนี้เรามาทำแคร์ภารกิจแคร์แบร์เราซื้อแคร์แบร์ไปก่อนดีกว่า
พิเศษด้วย โอ้แม่หิวน้ำแล้วไปซื้อน้ำปะ
อ่าโอเคไปอยากกินน้ำอะไร เลือกเลยครับ ให้หนึ่งอย่าง แล้วก็ให้น้องเฌอเบ็ทหนึ่งอย่างเอาโอรู้ว่าน้องเฌอเบ็ทชอบอะไรออมเล็ตรู้ไหม
ตาโกะ
อะไรนะ
ตาโกะ
กาโกะอะไรล่ะเขาเรียกว่ากาโตะ
ตาโตะ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกให้น้องเราหาเลือกของออมเล็ตก่อน
กะละมังกะละมังไส้ถั่ว
นี่ครับ
เอาเปิดนะมันเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เอ้ามันเปิดผิดทางแล้วออมเล็ตมันต้องเปิดทางนี้
เอา โอ้
ออมเล็ต
โอ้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 
ออมเล็ต ออมเล็ตคิดว่าออมเล็ตซื้อของตู้เนี่ยออมเล็ตจะกลับบ้านแบบโดยปลอดภัยไหม
ไม่ไหว
ออมเล็ตว่าพอไปถึงบ้านแล้วพ่อเอ็มเขาจะว่าไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวพ่อเอ็มว่าไป
อ่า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 
ไม่เอาเอาอย่างอื่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
ไม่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 
โซดาน้ำอัดลมนะครับ
ไม่ไม่นี่สิบสี่บาทขวดเล็กเอง
ไม่ได้กี่บาท สิบบาทห้าบาทก็ไม่ได้นะ
อันนี้อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
กินเยอะบ่อยไม่ดีมันไม่ใช่แอลกอฮอล์ค่ะมันเป็นโซดาเป็นน้ำอัดลมค่ะกินเยอะ
ออมเล็ตก็เคยกินเพราะเพราะเพราะเอ็มให้กินเยอะมาก
แต่กินเยอะมันไม่ดีไง ไม่เป็นไรเอาไม่ให้วันนี้
แต่ออมเล็ตจะเอาอันนี้อันนี้อันนี้อันอันนี้ออมเล็ตกินที่โรงเรียนเขาขายกันไม่มีอันนี้ไม่ใช่โซดา
อ๋ออันนี้กาโตะได้กาโตะได้ มันเป็นมันก็เป็นโซดาแหละมันเป็นยาคูด้วยไงถึงหรือเปล่า
โอ๊ย
โอ้ยออมเล็ตหยิบไม่ถึงนะครับผมโอเคเฮ้ยออมเล็ตเขาเหยียบตรงนี้นะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่าครับ และแล้วก็ได้แล้วนะครับเย้โอเคไปออมเล็ตอย่าลืมของน้องอ่ะ
กาโตร
กาโตะนะครับ
สีอะไรดีเธอชอบสีนี้มากที่สุด
ออมเล็ตชอบลิ้นจี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่
อยากซื้อดิจิมาซิกิโล
ไปเอาเอาขอกินหน่อยเอาก็หิวน้ำนะครับ ตอนนี้เอาร้อนในนะครับเอาอยากกินอยากกินอะไรรู้ไหมเย็นๆนะเป็นน้ำจับเลี้ยง
นี่ไง นี่ไง
อะไรหาเจอไหม
นี่ไง
โอ้ยังมองไม่เห็นเลยนี่มันอิชิตัน มันไม่ใช่นะมันลิปตันเอาพูดผิดแล้วนี่ครับเราไปทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าบาทครับผมโอ้วันนี้โดนไปเยอะมากเลยนะครับ
ตัดตัง เจ็ด เก้าบาท เจ็ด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 สิบเก้าบาท
เป็นไงเลยวันนี้ได้กินน้ำสมใจไหม แล้วก็ได้อะไรแคร์แบร์เป็นวันนี้เราเป็นอะไรครับ
มา เมโล
มัดเมโลเลยกินเป็นไหม
กินเลย
เราต้องกินแบบไหนกินเปล่าๆเลยเหรอหรือว่าเอาไปย่างไฟก่อนหรือว่าทำได้ทั้งสองแบบ
เอาย่างไฟ
ย่างไฟก็ได้ใช่ไหมมันก็จะยืดเหมือนชีส
แต่ออมเล็ตจะเอาย่างไฟออมเล็ตจะเอาย่างไฟออมเล็ตจะเอาย่างไฟ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวออมเล็ตไปหา เอ่อแคร์แบร์ที่เซเว่นอื่นให้นะคะ
ที่มันแบบมีของแถมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวโอจะไล่ทำคลิปที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้โอและออมเล็ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย